มีลู่วิ่งวางอยู่ในห้องนอนแล้วไม่ได้ออกเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าซื้อมาไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วทำให้จิตตกด้วยซ้ำนะคะ 11 สิ่งที่จะต้องรีบเอาออกไปจากห้องนอนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนไม่อยากป่วยลงเรื่อยๆนะคะ แก่ลงเรื่อยๆ ถึงขั้นบางคนนะคะ อาจจะเป็นโรคจิตเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่1ก็คือต้นไม้ปลอมดอกไม้ปลอมค่ะ เพราะว่าต้นไม้ปลอมดอกไม้ปลอมเนี่ย มันจะมีฝุ่นนะคะ ไปจับอยู่เยอะ แล้วอาจจะทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะ สะสมเชื้อโรคนะคะ และถ้าบ้านไหนนะคะ ที่ไม่เปิดแอร์ตลอดนะคะ ก็จะทำให้มีความชื้นนะคะ ทำให้เกิดเชื้อรานะคะ หรือว่าแบคทีเรียนะคะ สะสม ซึ่งต้นไม้ปลอมดอกไม้ปลอมนะคะ มองดูทีไรมันก็รู้สึกแบบไม่สดชื่นนะคะ เพราะยังไงเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือพวกดอกไม้แห้งนะคะ บางคนแบบคนให้วันเทศกาลต่างๆนะคะ เอามาเก็บไว้นะคะ ซึ่งฝุ่นนะคะ จับเขอะเยอะเลย และที่สำคัญนะคะ ในดอกไม้แห้งนะคะ ยังมีสารเคมีต่างๆ ให้เราสูดดมเวลาเรานอนในทุกๆคืนด้วยค่ะ อย่างที่2ก็คือทีวีค่ะ คนสุขภาพดีจะไม่มีทีวีอยู่ในห้องนอนนะคะ เพราะว่าทีวีเนี่ยมีบลูไลท์นะคะ ทำให้กระตุ้นสมองเราให้ตื่นตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าดูข่าวต่างๆนะคะ สิ่งร้ายๆต่างๆมารบกวนใจก่อนนอนนะคะ จะทำให้เพื่อนนอนหลับไม่สนิทนะคะ แถมอาจจะมีฝันร้ายนะคะ แล้วก็ส่งผลให้นอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งจะทำให้ร่างกายแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเพื่อนนะคะ อ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะ และอย่างที่3ที่ต้องรีบเอาออกไปจากห้องนอนคือของตกแต่งนะคะ หรือว่าพวกของสะสมแบบกระจุกกระจิกตุ๊กตาอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะคะ รวมถึงรูปภาพต่างๆนะคะ ที่ติดเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือไฟระย้านะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดแบบไฟระย้าแบบเยอะๆเนี่ย เราเปิดพึบทีหนึ่งนะคะ มันจะดูแบบสว่างเกินไป มันจะดูแบบเยอะเกินไปนะคะ ซึ่งจะทำให้เราตื่นตัวนะคะ ทำให้เราหลับไม่สนิท และพวกตุ๊กตานะคะ พวกของกระจุกกระจิกนะคะ อาจจะมีไรฝุ่นหรือว่ามีหมัดมีไรนะคะ คอยไต่ออกมานะคะ ทำให้เพื่อนๆนอนหลับไม่สนิทนะคะ ซึ่งจะเป็นการรบกวนการนอนนะคะ แล้วก็ตื่นมาทุกเช้าเนี่ยทำให้เพื่อนๆแบบรู้สึกไม่สดชื่นเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเพลีย รู้สึกเหนื่อย ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายนั่นเองค่ะ ของอย่างที่4ก็คือโทรศัพท์ค่ะ อันนี้ 95% นะคะ คนจะเอาโทรศัพท์เข้าไปนอนด้วยนะคะ ตื่นมาปุ๊บเช็คก่อนเลยก่อนนอนก็เช็คก่อนเลยนะคะ มีอะไรบ้างเรื่องของใครบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นการรบกวนการนอนนะคะ โดยเฉพาะ blue light นะคะ ทำให้ม่านตาเราเปิดนะคะ ทำให้รู้สึกตื่นเต้นกังวลนะคะ นอนไม่หลับ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดนอนไม่เพียงพอนะคะ ร่างกายก็จะไม่ฟื้นฟูเต็มที่นะคะ เซลล์ต่างๆก็จะเสื่อมลงนะคะ ทำให้เพื่อนๆป่วยลงเรื่อยๆนะคะ รวมถึงเป็นการกระทบจิตใจนะคะ ไปดูอะไรแบบก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนเนี่ย ควรจะงดนะคะ ทางที่ดีนะคะชาร์จโทรศัพท์ไว้นอกห้องนะคะ หรือว่าใครจำเป็นที่จะต้องมีในห้องนะคะ ก็ให้ ปิดโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ต้องไปแบบคอยกดกดกดก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อ 5 นะคะ ข้อนี้ใครมีเนี่ยป่วยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีความรู้ใหม่ๆที่คนไทยจะยังไม่รู้ค่ะ และข้อที่ 5 คือเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนะคะ ไหนจะเหงื่อไหนจะเชื้อโรคไหนจะแบคทีเรียนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับผ้าขี้ริ้วนะคะ ถ้าเกิดใครกลับมาแล้วแบบถอดแล้วแบบยัดกองไว้เต็มห้องเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนเนี่ยอยู่กับเชื้อโรควนเวียนอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเรายิ่งถ้าเปิดแอร์นะคะ โอ้โหสูดเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ และแน่นอนนะคะจะทำให้เพื่อนป่วยหลายโรคนะคะ ที่สำคัญ มันจะกระทบกับจิตใจเราด้วยนะคะ และถ้าใครที่มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะคะ สกปรกกองเต็มไปหมดนะคะ ก็จะทำให้เพื่อน ป่วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาทางจิตด้วยนะคะ เพราะว่ากลับมาทีไรก็เห็น ไอ้พวกนี้แบบรกรุงรังนะคะทำให้จิตใจเรายุ่งเหยิงนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วควรจะหาตะกร้าใส่ให้ดีนะคะ แล้วก็ปิดให้มิดชิดนะคะ ซึ่งจะเป็นการป้องกันได้นะคะ ทางที่ดีจะต้องเอาไว้นอกห้องดีที่สุดค่ะ ต่อไปอย่างที่ 6 ก็คืออะไรที่มันสีทึบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาผนังหรือว่าของตกแต่งที่แบบสีดำสีน้ำตาลนะคะ หรือว่า สีม่วง สีน้ำเงินเข้มนะคะ อะไรที่มันสีทึบๆเนี่ยมันจะสื่อถึงความโศกเศร้านะคะ เพราะว่าสีเนี่ยมีผลโดยตรงกับจิตใจของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าใครนะคิดว่าแบบต้องการอินเทรนด์นะคะ อยากจะห้องสีทึบๆดำๆนะคะ ควรจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจะทำให้รู้สึก คิดลบๆนะคะ รู้สึกเข้ามาทีไรก็รู้สึกแบบ จิตตก รู้สึก ไม่ผ่อนคลายนะคะ รู้สึกว่าทำไมอะไรมันมืดมนไปหมดนะคะ สีเนี่ยสำคัญเลยนะคะกับจิตใจ และถ้าใครที่ป่วยนะคะ ถ้าเกิดห้องมีสีทึบๆเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกไม่หายป่วยสักทีนะคะ รู้สึกป่วยเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะเปลี่ยนเป็นสีที่รู้สึกสบายตาผ่อนคลายนะคะ รู้สึกสะอาดสงบนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนไม่ป่วยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ และอย่างที่7นะคะ แน่นอนนะคะ คือที่นอนแล้วก็ผ้าห่มค่ะ โดยเฉพาะผ้าห่มนะคะ อย่าใช้นานจนดำจนขาดจนเก่านะคะ เพราะว่าในผ้าห่ม จะมีเชื้อโรคเยอะเลยทีเดียวนะคะ ผ้าห่มนะคะ ก็ไม่ควรใช้เกิน 5-8 ปีนะคะ แล้วแต่คุณภาพของผ้าห่มด้วยนะคะ ถ้าเกิดเริ่มดำๆขาดๆเก่าๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าผ้าห่มเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้วยนะคะ อาจจะมีพวกไรฝุ่นนะคะ เกาะเต็มไปหมด และที่นอนนะคะ ถ้าเกิดเป็นพวก memory foam นะคะ หรือว่าเป็น ที่นอนใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ควรใช้เกิน 10 ปีค่ะ ซึ่งถ้าใครใช้ที่นอนเก่านะคะ นอกจากจะพวกไรฝุ่นนะคะ พวกความสกปรกต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนเกิดโรคนะคะ และยังจะทำให้เพื่อนปวดหลังปวดเอวนะคะ ทำให้เป็นเรื้อรังไม่หายสักทีค่ะ และอย่างที่8นะคะ นี่คุณผู้หญิงแน่นอนนะคะ เป็นเยอะเลยนะคะ เพราะแต่ก่อนมีนาก็เคยเป็นค่ะ ก็คือเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เกิน1ปีนะคะ เก็บสะสมไว้นะคะ มันจะทำให้รู้สึกห่วงกังวลนะคะ และที่สำคัญเปลืองพื้นที่เปล่าๆนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เกิน1ปีเนี่ย แน่นอนนะคะ มันไม่มีใครไปขุดออกมาใส่น้อยมากเลยนะคะ ที่จะไปขุดออกมาใส่สำหรับเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เกิน1ปีนะคะ ควรจะบริจาคนะคะ ให้คนอื่นไปนะคะ จะได้หมดห่วง หมดกังวลนะคะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะคะ จะได้มีพื้นที่ใหม่ๆนะคะ ให้ใส่ของใหม่ๆค่ะ และอย่างต่อไปก็คืออาหารนะคะ ขนมแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ห้ามเอามากินในห้องนอนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ จะทำให้ห้องสกปรกนะคะ แมลงนะคะ มดนะคะ นำเชื้อโรคเข้ามานะคะ รวมถึงการกินจุกจิกนะคะ ระหว่างวันหรือว่าการกินก่อนนอนเนี่ย จะทำให้เกิดโรคอ้วนนะคะ และบางคนนะคะ อาจจะเกิดกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดกรดไหลย้อนนะคะ ก็จะทำให้นอนไม่หลับนะคะ และแน่นอนนะคะ คนที่ชอบเอาอาหารมากินจุกจิกในห้องนอนนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องทางจิตนะคะ เพราะว่าอาจจะเครียดนะคะ แล้วกินจุกจิกเพราะเครียดนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้อ้วนแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาแน่นอนค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ คือเครื่องสำอางที่หมดอายุนะคะ เครื่องแต่งหน้านะคะ เครื่องทำผม สเปรย์อะไรต่างๆนะคะ ถ้าหมดอายุเนี่ย แบคทีเรียจะสะสมนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบเก็บเครื่องสำอาง เครื่องแต่งหน้าไว้นานๆนะคะ ทั้งฝุ่น ทั้งแบคทีเรียนะคะ จะสะสมอยู่ในนั้นทุกปีนะคะ เพื่อนๆควรจะเคลียร์ห้องนะคะ ดูว่าอันไหนที่ใช้ไม่ใช้นะคะ หรือว่าอันไหนหมดอายุนะคะ เพื่อให้ห้องของเพื่อนปราศจากโรคแล้วก็มีพื้นที่ใหม่ๆ ไว้ใส่ของใหม่ๆค่ะ และอย่างต่อไปก็คืออุปกรณ์ออกกำลังกายทุกชนิดค่ะ บางคนแบบอยากมีสุขภาพดีนะคะ จะต้องมีลู่วิ่งอยู่ในห้องนอนนะคะ อันนี้ให้รีบเอาออกไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ควรจะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าลู่วิ่งอยู่ในห้องนอนค่ะ โดยเฉพาะคนที่แบบออกกำลังกายหรือว่าขึ้นลู่วิ่งนะคะ เหงื่อออกเต็มเนี่ย จะทำให้ห้องนอนของเพื่อนสกปรกนะคะ แบคทีเรียสะสม รวมถึงจะทำให้เพื่อนตื่นตัวนะคะ รู้สึกนอนไม่หลับ รู้สึกกังวลนะคะ ว่าจะต้องแบบ จะต้องออกกำลังกายตอนไหน รู้สึกบางทีมีลู่วิ่งวางอยู่ในห้องนอนแล้วไม่ได้ออกเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ซื้อมาไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วทำให้จิตตกด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะเอาอุปกรณ์ออกกำลังกายออกจากห้องนอนมาให้หมดนะคะ เพราะจะทำให้ห้องของเพื่อนนะคะมีกลิ่นนะคะ ทั้งกลิ่นเหงื่อกลิ่นสนิม กลิ่นพลาสติกจากไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยากสุขภาพดีแล้วก็หลับสนิทควรจะเอาพวกนี้ออกไปให้หมดค่ะเป็นได้ยังไงคนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ